ครับผมพี่น้องครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาพบมาพ้อกับตับไตไส้ปอดแล้วก็ซี้นเนาะพี่น้องเนาะ ซี้น เดี๋ยวพาพี่พาน้องคั่วขมพี่น้องมื้อนี้ คั่วขมโดยพรานทืออีกแล้วเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ให้พรานทือคั่วงัวน้อยสู่กินพี่น้องผม งัวแบ่งพูดมากับพ่อใหญ่สนองมื้อวานนี่ล่ะ เผอิญมื้อวานนี่บ่พร้อมที่สิคั่วเนาะพี่น้องผม มื้อวานบ่พร้อมที่สิคั่วซะละก็เลยตกลงใจว่ามาคั่วกินงายดีกว่าเนาะพรานทือเนาะ มื้อนี้ก็เช้าๆ พี่น้องผม เช้าๆ งายๆ ตะเว็นก็บ่ทันขึ้น มีฟ้าสลัวนิดหนึ่งพี่น้องผม สวยๆ ก็สิฟ้าแจ้งหูแจ้งตาใส พายุก็ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โนอึลเฮาก็ออกไปเรียบร้อยแล้ว เอ้า
ฝนตกเลย
เอา ว่าพายุเข้าอีกสมมุติว่า
จักแล้ว
อ๋อ คือว่าจั่งซั้น พรานทือคนเดิมคนเก่ายิ้มเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ใส่ในซ้ำนี่ล่ะ ใส่งัวอ่อนพี่น้อง เป็นตะก๊อดๆ ดีครับ บ่จะว่า ว่าอยากได้อันนี้ดีหลาย
ใส่อ่อนดิ
ทีแรกก็ว่ากองละพันไปแล้วเด้
บ่
มันก็ได้ลดหลั่นลงมาอีกแล้วแม่นบ่ซั่น <coughs> ผู้มาแยกส่วน ผู้มาแยกส่วนมันก็ลดหลั่นลงมาอีก มันก็ธรรมดาของกิน
ธรรมดา
ครับ จั่งซี้ล่ะ พี่น้องผม ถ้าเบิ่งลีลาพรานทือจักหน่อยพี่น้อง คั่วแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกิน น่าสิพลอยคู่ตอนล่ะพี่น้องผมเบิ่งแล้ว งัวน้อยอายุ 5 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ งัวน้อยอายุ 5 เดือน เห็นลงไป
พออยู่ดอก
ไม่ ลางเทื่อหยาบช่วงหลายก็บ่พอดีพรานทือ เบิ่งดีๆ เด้อ ได้ยำแล้วหัวขวนกันอีกว่าเป็นสาดเด้ เทิงกินเทิงหัวขวน เอา เครื่องเข้าเฮาตำไว้แล้วบ่ครับ
แม่น
ครับผม ให้พรานทือซอยไปพลางๆ ผักที่เฮาได้มาพี่น้อง เป็น ใส่คำว่าอ่อมแบบบ้านเฮาซะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่พี่น้องผม สามรายการ ใบขี้ตูด เครื่องพรานทือตำไว้เรียบร้อย เดี๋ยวได้กินเด็ดๆ แน่นอนพี่น้องผม ในหม้อเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังล่ะ โอ้ ต้มน้ำไว้เตรียมนี่ละพี่น้องผม เตรียมคั่ว เตรียมคั่ว พร้อมเสมอนะครับเนาะ สำหรับพรานทือเฮา พร้อมเสมอพี่น้อง นี่พี่น้อง พลอยๆ ล่ะ บ่ามีว่าสิจุนำเพิ่นอยู่เด้มื้อวานนี่พรานทือ หังพี่น้องเฮาก็เตือนมาว่าอย่าดิบหลายว่าซั่น เป็นห่วงสุขภาพ ยาถ่ายก็แฮงบ่กินซะล่ะ ถึงพรานทือถึงบ่าวมีเนาะครับเนาะ ก็เลยว่า เป็นตาพลอยบ่ล่ะพรานทือ บ่หยาบดอกเนาะ งัว 5 เดือน
ยัง
นี่พี่น้อง ซอยแล้ว เดี๋ยวคั่วกินแซ่บๆ ล่ะพี่น้องผม บ่ปิ้งแม่นบ่ คั่วบ่โลดบ่ อ่ะ พี่น้อง เห็นๆ อดใจถ่าจักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้พรานทือจัดการให้คราวเดียว เพราะว่าใช้เวลาคั่วบ่โดนดอกพี่น้อง บ่น่าสิใช้เวลาคั่วโดนเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องผม ได้เวลาซอยหอม ผักชี ผักบัว ใบอีตู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวพรานทือสิเฮ็ดวิธีใดนั่น เฮาจั่งไปติดตามกัน แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บนะ ผักหลาย สดโกกๆ แล้วพี่น้อง เอาใดต่อไปบัด
นี่แหละใส่เคียงแล้ว
ใส่เคียงบ่พี่น้อง มา ใส่เคียงก็ใส่เคียง
รสดี
รสดี โอ้ ใส่จังซี่ว่าสูตรพรานทือเด้อพี่น้องเด้อ ข่าตะไคร้ใบขี้ตูดพี่น้องผม ตำลงไป ข่าตะไคร้ใบขี้ตูดตำลงไป หอมแดงกระเทียมพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ แล้วเด้พี่น้อง เฮาสิบ่ใส่เวลาปรุงโดนพี่น้องผม ปรุงให้สุกเนาะพี่น้องเนาะ กินดิบเพิ่นก็กินอยู่เมื่อวานนี้ เฮาสิคั่วพี่น้องผม มื้อนี้คั่วงัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ กด กดบุบเลย ห้ามเค็มเด้อพรานทือ มาแล้วพี่น้อง ที่เด็ดมาแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้ลงก่อน มันน้ำสุกเนาะ
หนักสุดว่าซั่น ซิมพี่น้อง เป็นจั่งใด ซิมแล้วพะนะ ซิมน้ำมันซื่อ บ่ใส่เนื้อเข้าไป บ่มีแบบน้ำออกมาจากซี้นจากไขมันสินัวอยู่บ่
แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บแล้วแม่นบ่ กะว่าจั่งใด
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแม่นบ่ครับ เอาพี่น้องผม สูตรพรานทือเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักก่อนว่าซั่นพี่น้อง เป็นแนวใด คั่วซี้นใส่ผักก่อนหมู่ โอ้ย ตาย สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย สรุปพรานทือเห็นบ่าวมีมากินนำดูบ่น้อพี่น้อง
ใส่แล้วซิมเลย
คั่วผักสู่บ่าวมีกินแล้วแนวนี้ บ่ใส่ซี้นมันสิได้ ทันได้รสชาติซี้นซั่นบ่เนี่ย
น้ำปลาก่อน
หึ มา
ใส่ผงนัวก่อน
เออ เอาผงนัวมา งง งงกับการเฮ็ดหยังกินพรานทือแล้วมื้อนี้ คันเคียดให้กันก็บอกตรงๆ เด้อพี่น้อง อึบ เอาผักลงไป เอาซี้นลงไปคั่วพี่น้อง เออ ขั้นตอนนี้คืออยู่ ขั้นตอนนี้คืออยู่พี่น้องผม คั่วซี้นพี่น้องผม คั่วซี้นแซ่บๆ ล่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห พรานทือจัดให้เนาะพี่น้องเนาะ บ้า บ่แซ่บป่วยพี่น้องผม
อ่อนด้วย
สร้างให้มันสุกแล้ว สิสุกแล้ว บุ้ย เครื่องหม้อพี่น้อง งัวน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดูกพลอยๆ แซ่บๆ กันทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผมมื้อนี้ เดือดก่อนเนาะ พรานทือเนาะ จักหน่อยเนาะ
เอาเลยเหรอ
มันสุกเบิดแล้วสมบ่แนวอื่น สั่งว่าเอาเลย บอดยังแดงๆ อยู่ เดือดบุกๆ พี่น้องผม เดือดบุกๆ แล้ว พรานทือสิเอาจั่งใดต่อ ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่พรานทือเด้อ
โอ้ คั่วสดพอดีเลย
ครับผม บ่าวมีมีหน้าที่มากิน ตูดกินกันดาขาด ด่ามากะแซวซะ เวียกบ่งานการบ่สร้าง หากินเฮียนหลังนั่นหลังนี่ ปานหมาบ่มีเจ้า เฒ่าบ่มีเฮียนว่าซั่นพี่น้อง บ่เป็นหยัง ด่าได้ด่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ของมันแซ่บ ตราบใดที่เจ๊รัชนีกับพรานทือบ่ทันไล่นั่นบ่หนีพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ใส่อีกบ่ บีแท้เพิ่นก็บ่ให้มาเนาะ
เพิ่นบ่ให้
เรียบร้อยพี่น้อง เทใส่ซ้ำเลยพี่น้องผม ขั่วงัวเด้อพี่น้องเด้อ ปฏิว่าขั่วกวางเองบ่แม่นเด้อพี่น้องผม
บ่มันขั่วกวางเด้
ขั่วงัวแซ่บๆ สุดยอดบ่พี่น้องผม เฮ้ย เข้ามาเด้อเจ๊รัชนีเอ้ย ว่าแล้วพี่น้องผม สุดๆ กันไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้อง สำหรับบ่าวมีแล้วก็เหมือนเดิมพี่น้องผม ตูดกินกันดากขาดเนาะพี่น้องเนาะ ดากบ่ขาด เฮาบ่ยอมพี่น้อง ใส่ล่ะ มา อย่าฟ้าวมัวไปล้างกัน พรานทือบ่ลง เฮาบ่ลงพี่น้องผม ถ้าพรานทือซะก่อน เพิ่นสิว่าบ่จักความอีกล่ะ
พร้อมตัวบ่มีผู้ล้างเด้
ครับผม โอ้ เข้าใจอยู่ ป๊าบ เอา พรานทือเฮ็ดก่อน แฟนคลับอยากเบิ่งพ่อใหญ่โป่ง มาเด้อพ่อใหญ่โป่ง
กิน กิน กิน
ครับ
มันสิแซ่บอยู่บ่
เอา ตอนใดก็เฮ็ดมันโลด เฮ็ด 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 พี่น้อง เฮ็ด
แซ่บ แซ่บ
แซ่บพี่น้องเนาะ งัวน้อย เฮาได้มื้อนี้ เฮาได้บักแข้งกับหัวปีอ่อนพี่น้อง มาเป็นเคียงเคียง มันเป็นผักกับเนาะพี่น้องเนาะ บ้า ลงแต่ผู้เดียวได้ไหมล่ะ ตอนใส่มันพี่น้อง <laughs> บ่าวมีลงนำ ลงอย่าไปลงน้อย
มันฮ้อน มันฮ้อน
ฮ้อนแม่นบ่พรานทือ บ้า พี่น้องผมมา เป่าซะก่อน จังซี่นี่แม่เอาพรานทือ ได้การพี่น้องผม เอาอีก ถืกใจพี่น้องผม สิไปเอาตอนใดใหม่
จอแล้ว
สมหม้อ
สมหม้อ
ครับ กีตาร์ก็บ่ทันแจกพี่น้อง คันพี่น้องทางใดไกลก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ทางใดไกลหิบฟ้าวมา ตอนนี้ผักอยากหลายจักหน่อยพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ
โอ้ย มันว่างทำขัวข่าเคียงห้องสิครับ เครื่องหลายไปว่า มันยังคือได้ให้อยู่ ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพร้อมด้วยพรานทือเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวที่นี่บ่าวมีครับพี่น้องผมอำลาพรากจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ ฝากไลค์ฝากซับฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณจากหัวใจของทีมงานครับ สวัสดีครับพี่น้องผม
แข็งจังเลย